Are you ready?
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ แสดงว่าคุณคือคนที่ชอบแต่งรถอย่างแน่นอน และวันนี้ค่ะ ฟ้าอยู่กับเจ้า Mitsubishi All New Triton คันใหม่ค่ะ มาเริ่มจากที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ ฟ้าได้เสริมหล่อให้เขาค่ะ ด้วยสกู๊ปหน้าฝากระโปรงนะคะ ขนาดใหญ่สีดำด้านนะคะ มีลูกเล่นค่ะ ก็คือมีเส้นนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ ตัดกับตัวหนังสือ Mitsubishi นะคะ สีโครเมียมค่ะ เสริมหล่อให้เพิ่มเติมอีกนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นครอบตัว C นะคะ สีดำด้าน ของเดิมของเขานะคะ จะเป็นสีโครเมียมค่ะ สเกิร์ตชิ้นล่างนะคะ ตัวนี้ทั้งคันนะคะ ฟ้าใช้ชุดแต่งของสำนัก Wild ค่ะ ซึ่งใครไม่รู้จักนี่พลาดมากนะคะ สำนัก Wild ตัวนี้นะคะ เขาเพิ่มลูกเล่นมาด้วยก็คือตัดกับสีแดงนะคะ ลายเส้นของเขานะคะจะดูสปอร์ตนะคะ ออกแบบได้ลงตัวสุดๆค่ะ แล้วเดี๋ยวมารับชมกันที่ด้านข้างต่อเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ด้านข้างตัวนี้ค่ะ ฟ้าได้เสริมหล่อเขานะคะ ด้วย ซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ เพื่อรับกับสเกิร์ตชิ้นหน้านะคะ ของสำนักแต่ง Wild นะคะ ฟ้าชอบเขาอย่างหนึ่งก็คือเขาจะออกแบบรับกันทั้งเซตเลยค่ะ สเกิร์ตชิ้นหน้าแล้วก็มาต่อกับซุ้มล้อด้านข้างนะคะ ออกแบบได้ลงตัวและเข้ากันสุดๆค่ะ ส่วนด้านส่วนตัวความสูงของรถนะคะ ฟ้าได้ยกค่ะ ขนาด สาม นิ้วพร้อมปรับแต่งช่วงล่างให้ใหม่ด้วยนะคะ แม็กนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วของเดิมเนี่ยจะเป็น สิบแปด นิ้วนะคะ ในรุ่น Ultra นะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นแม็กของ อี ที สีดำด้านตัดสีกับโครเมียมนะคะ ฟ้าเลือกใช้ยางของมัทเทเรนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไซส์ สามสิบสาม ลบ ยี่สิบสี่ ซึ่งตัวล้อนะคะจะยื่นออกมานิดนึงเพื่อให้รับกับซุ้มล้อนะคะ ลงตัวสุดๆค่ะลูกค้า แล้วมาด้านข้างกันต่อค่ะ ด้านข้างเสริมนะคะ เพิ่มเติมก็คือกันสาดขนาดใหญ่นะคะ ตรงรุ่นของไททันค่ะ กับข้างประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Mitsubishi Motor นะคะ ทั้งเซตนะคะ สี่ชิ้น ก็ยังรับกับชุดแต่ง Wild อยู่ดีค่ะ บันไดข้างนะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยค่ะ ขนาดใหญ่ ข้อดีของบันไดข้างขนาดใหญ่ตัวนี้นะคะ ก็คือร่องของเขาเนี่ยค่ะ จะระบายน้ำออกนะคะ เวลาที่เราปีนขึ้นลงเนี่ยก็คือจะไม่ลื่นนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันที่ด้านท้ายเลยค่ะ เสริมหล่อกันที่ด้านท้ายนะคะ ด้วย roll bar สปอร์ตแบบเหล็กค่ะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Mitsubishi Motor นะคะ ซึ่งฟ้าเนี่ยจะมีรูปแบบให้เลือกหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ Outlander Hammer อันนี้แล้วแต่ความชื่นชอบของลูกค้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะ Request ได้ค่ะ ลูกค้าที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ และชื่นชอบสไตล์การตกแต่งแบบนี้นะคะ สามารถโทรติดต่อฟ้าได้เลยค่ะ โทรหาฟ้านะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง เก้า สาม หก สาม เก้า ค่ะ ย้ำเบอร์ให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง เก้า สาม หก สาม เก้า และลูกค้าต่างจังหวัดทำยังไง ต่างจังหวัดไม่มีชุดแต่งแบบนี้แน่นอนนะคะ ลูกค้าง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่ลูกค้าโอนจองเข้าบัญชีบริษัทเลยค่ะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากนั้นจะมีทางเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ประจำจังหวัดวิ่งเข้าไปให้บริการลูกค้าถึงที่ค่ะ และไม่สะดวกมารับรถทำยังไงดีนะคะ ฟ้ามีบริการส่งมอบรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สำหรับคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากพลาดนะคะ กดติดตามไว้ได้เลย และครั้งหน้านะคะ ฟ้าจะเอาชุดแต่งของสำนักเนี่ยสำนักไหนมารีวิวให้ชมนะคะ ติดตามกันที่คลิปถัดๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย